อ้าววันนี้ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่อง ภูมิปู่พารวย วันนี้เป็นวัน เข้าพรรษา ชาวบ้านได้มาถวายน้ำแดงถวายผลไม้ให้กับไอ้ไข่ กุมารไข่ ได้มาจุดตัวเลขขอโชคขอลาภ จะเป็นตัวไหน ทางช่องของเรา ก็จะพาไปติดตามรับชม เพื่อเป็นแนวทาง งวดต่อไป โน่นปู่แสงเพชรนาคราช เอฟ ซี อืม เอฟ ซี เข้ามาแล้ว ช่วยหนึ่งกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยถ้าถูกใจ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน
เทวา ปู เช เมียเมตันจามาลาโภ เปียโย นาคคันธาปริตัง กาย วาจาเจนตัม
วันที่ผ่านมา ภูมิปู่พารวยก็ได้มาติดตาม
ชินี เสีย
จุดขอโชคขอลาภจากกุมารไข่เจดีเข้าตรงๆเลย เอฟ ซี มาจุดขอโชคพระแรกก็ได้ สามห้าแปด สามห้าแปด เอฟ ซี ตัดเลนก็ถูกห้าสาม มาวันพระหลัง ไปจุดอีกครั้งหนึ่ง ก็ได้มานะ เอฟ ซี หนึ่งหนึ่งสอง แปลว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างเลย เอฟ ซี วันนี้จะพาไป เอฟ ซี เข้าไปรับชม ศาลปู่วิชัยนู้นอยู่นู่น เมื่อเช้านี้ ชาวบ้านวันเข้าพรรษา ได้มาถวายอาหารข้าวปลาอาหาร แล้วเขาก็จุดธูป ขอเลขเด็ดสามตัวตรงๆ เป็นเพียงสื่อกลาง เอ่อไม่ได้สนับสนุนเล่นการพนันแต่อย่างใดทางช่องของเรา รับชมเพื่อความบันเทิง เดี๋ยวชาจะพาเข้าไปรับชม เอฟ ซี ชาวบ้านได้มาจุดที่ศาลปู่วิชัย แนะนำเป็น สื่อกลางเท่านั้น นี่ เอฟ ซี ศาลปู่วิชัย ไปรับชม จะเป็นตัวโชคตัวลาภต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เตรียมปากกาจดเด้อใครที่แคปหน้าจอได้ก็แคปเด้อ เอฟ ซี สามเจ็ดเก้า สามเจ็ดเก้าหรือสามเจ็ดหก ตัวเก้าอาจจะเป็นหกก็ได้ เอฟ ซี จดเอาไว้หรือแคปหน้าจอเด้อ เอฟ ซี เด้อที่ศาลปู่วิชัย ถึงนางกวักมีถึงชูชก ปู่วิชัยยายอู ไหโบราณ เดี๋ยวจะพาไปรับชม ศาลกุมารไข่ เมื่อเช้านี้ทางชาวบ้านได้มาถวายน้ำแดงต่องวด งวดที่แล้วถือว่าเข้าบนเข้าล่าง เอฟ ซี ศาลกุมารไข่ ถวายน้ำแดงสินแรก เข้าสามห้าแปด สามห้าแปด เลขก็ออก สี่ห้าสามบน มาพระหลัง เออก็มาจุดถวายอีก เลขออกมาก็ หนึ่งหนึ่งสอง เอฟ ซี เลยอดใจไม่ได้เลยมาขอต่องวดนี้ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี เข้าไปรับชมตัวเลข ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม และรับฟัง เข้ามาแล้ว ช่วยหนึ่งกำลังใจเด้อ เอฟ ซี ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้กับทางช่องใหม่ของเราภูมิปู่พารวย นี่ลานพระนาคปกของปู่พิมาย แล้วทางช่องของเราจะพาเข้าไปดูตัวเลข หาปากกา หรือเตรียมแคปหน้าจอเอาไว้
หลวงพ่อซองสารศักดิ์มีแค่นี้หรือว่าหลวงพ่อเจ็บไหวไหม
ไม่ใช่
ครับ ผมจะไปส่ง
เอา เอฟ ซี เข้ามาแล้ว จงหาปากกา แคปหน้าจอเอาไว้เด้อ สี่ สองหนึ่ง สี่สองหนึ่ง หรือแค่แคปไม่เป็นก็หาปากกาจดเอาเด้อ เอฟ ซี เอาทางช่องของเราที่สรุปให้ดูอีกสักครั้งหนึ่ง ประจำวันที่สิบหกสิงหาคมหกหก เลขธูปที่ศาลไอ้ไข่ สี่สองหนึ่ง เอฟ ซี สี่สองหนึ่ง ศาลของปู่วิชัยนั้นสามเจ็ดเก้า สามเจ็ดเก้าเอาแคปแคปหน้าจอ เอฟ ซี แคปหน้าจอเอาไว้ เออเพื่อเป็นแนวทางเสี่ยงโชคลอตเตอรี่ ประจำวันที่สิบหก สิงหาคม หกหกนี้ อ้าว เอฟ ซี เข้ามาแล้วขอหนึ่งกำลังใจเด้อถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดแชร์ เอามากับหอนใหญ่เลย เอฟ ซี
เมียตาติยังเปีย กายวาจาจิตตังอหังวันทา นา
ในเช้าวันที่
คาธิบดีเสสุนโท
หนึ่งสิงหาคมได้มาถวายน้ำแดงไอ้ไข่
วิสุทธิยมที่ว่าปวเช เมียเมตัญจามา
งวดที่แล้วเข้าตรง
ลาโภ เปียโย
ๆหนึ่งหนึ่งสอง วันพระสุดท้าย
คาคันธาปริตัง
คลิปแรก เข้าสาม
กาย
ห้าแปด
วาจาเจียนตัง
สามห้าแปดเอฟ
อหังวันทา
ซี เอา เอฟ ซี เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน
พยา นา คินี สี
เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกับ
ปทุมมา
ทางช่องของเราต่อไป
วิสุทธิ เทวี
เอาในคลิปนี้
ปัวเช เมียทัวติยังปี
ทางช่องภูมิปู่พารวยของเราก็ขอฝากช่องน้องใหม่
กา ย วาจาจิตตังอหังวันทา
เอาไว้ เพียงแต่เท่านี้ เอฟ ซี
นางพญานาคินี
ทางช่องขอก็สวัสดีครับ
สี
อืม
ปทุมมาวิสุทธิ เทวี